ไอ้พอมาทานไอ้นี่พอคนไข้รู้ว่าน้ำตาลเขาดีขึ้นนะบอกจิตน้ำตาลดีขึ้นเขาก็จะดีใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ้าวเหรอ
ดีใจ
อ้าวเขาดีใจ
ดีใจโอ้น้ำตาลโอ้ยนี่พอกินอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยเพราะว่าหนูเป็นคนจำกัดอาหารอันนั้นไม่ได้นะมันเดี๋ยวมันอันนั้นกินได้แค่นิดเดียวนะอะไรเงี้ย
เหรอ อา อา อา
เพราะดูคุณหมอไงที่ว่ามะม่วงนี่อะไรที่คุณหมอแบบเป็นเบาหวาน
อา ใช่
หวานปาก
<chuckles> ไม่ ไม่ แล้วก็สามารถเอามะม่วงหรือกลิ่นมะม่วงเนี่ยไปสัมผัสกับ กับจมูกได้ แล้วก็เขี่ยปลายลิ้นได้เลย
ยี่สิบแปดสิงหา
อืม
ไอ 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 เอ็นอาร์อยู่ที่หนึ่งจุดหนึ่งคราวนี้ก็
อืมอืม ใช่
แล้วก็เขาก็ให้ยา
คือ คือถ้า ไอ เอ็น อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มันมัน
มันต่ำ
มันมันต่ำไป
แล้วคราวนี้หมอก็เลยว่าให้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 กินยาไปแล้วมันเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่ง
อืม อา
หนึ่งจุดสาม
อา หนึ่งจุดสาม
แต่คราวนี้ว่าหมอยังไม่พอใจเป็นที่พอใจมันต้องค่าสองสองถึงสามใช่ไหมคะ
ต้องให้ได้สอง โอ้โฮทำไมเก่งอะ
ก็ศึกษาเอาค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมขา นี่ญาติผู้ป่วยนะ ซึ่งเขามี เขามีรายละเอียดมากเลย ก็คือเมื่อพบว่ามีลิ่มเลือดที่ปอด คุณหมอก็เริ่มให้ยาวาฟารินนะคะ พอให้ยาวาฟารินปุ๊บเนี่ย อย่างที่กล่าวไว้ว่ายาวาฟารินเนี่ย คุณพี่รู้เลยว่าค่าปกติต้องสอง อันนี้ยังต่ำอยู่ เพราะฉะนั้นปอดเขาเนี่ยยังต้องการยาวาฟาริน ซึ่งมันเป็นลิ่มเลือดที่ไปที่ปอด ญาติผู้ป่วยรายนี้อาจารย์ขอชื่นชมนะ เขาศึกษาและสมุดเนี่ยเขาเก็บมานานดูสิ ตั้งแต่ปี
เริ่มเป็นนะคะ
โอ้ตั้งแต่เริ่มเป็นนะท่านผู้ชม
ห้าปี
ห้าปีแล้วนะ
อืม
นี่เขาเก็บทุกอย่าง แล้วนอกจากเก็บทุกอย่างแล้วเนี่ย เขายังเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคได้อย่างเป็นปกติสุข ความเข้มข้นของเลือดเนี่ยมันต่ำลง คุณหมอก็ให้เลือด ซึ่งเราก็ต้องประคับประคองไปก่อนนะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้ แต่เป็นการยืนยันเนาะว่าผู้ป่วยดีขึ้น ด้วยการเราดูผลเลือด
คือให้เราตั้งสติให้ได้แล้วเราจะต้องถามผู้รู้
อืม
ศึกษาถามผู้รู้อะไรใครไม่รู้อะไรคือถามว่าเราก็จะได้คำตอบแล้วเราประมวลผลแล้วเราก็จะมาตัดสินใจว่าจะใช้ตัวไหนตัวไหนค่ะ
อืม ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้ป่วยและก็ญาติผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องศึกษานะ วันนี้คุณหมอให้กำลังใจผู้ป่วยและญาติที่มีความตั้งใจจริงในเรื่องการดูแลผู้ป่วย ซึ่งคุณหมอให้กำลังใจโดยมอบเหรียญเงินแท้ๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า คุณหมอเก็บมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ มอบให้เป็นมรดกของเป็นบุคคลต้นแบบที่ดูแลผู้ป่วยได้ดีที่สุด เราขอส่งมอบสิ่งที่ดีๆนะคะ เป็นเหรียญเงินแท้ให้นะคะ เป็นขวัญและกำลังใจของครอบครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้ครอบครัวนี้ จงฝ่าฟันอุปสรรคได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ